สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อาจารย์โอเล่เตือนอีกเรื่องใหญ่ที่ต้องระวัง หลังเคยเตือนคู่รักดาราเลิกกัน ย้อนคำทำนายอาจารย์โอเล่โยงคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่าพร้อมเตือนอีกเรื่องใหญ่ที่ต้องระวัง เรียกได้ว่าแรงสุดสำหรับคำทำนายสำหรับอาจารย์โอเล่ย่านสัมผัสหมอดูคนดังที่ทักอะไรก็ขนลุกไปหมด อย่างก่อนหน้านี้ออกมาทำนายคู่รักซุปตาอั้มพัชราภาสิ้นสุดทางรักไฮโซโพกจนกลายเป็นข่าวใหญ่โตก่อนจะทิ้งบอมช่วงอันตรายโต๊ะหนูแหม่มเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาว่ามีคู่นางเอกดังกำลังประคับประคองชีวิตคู่อยู่พร้อมประกาศข่าวเลิกราเร็วๆนี้ พอตกเย็นหลังจบรายการนางเอกดังในอดีตพอลล่าเทเลอร์ประกาศข่าวใหญ่ลงอินสตาแกรมจบสถานะสามีภรรยา 12 ปีกับสามีต่างชาติเอ็ดเวิร์ด เข้ากับคำทำนายล่วงหน้าของอาจารย์โอเล่ งานนี้ย้อนฟังคำทำนายเดือดๆไว้ว่ายังเหลืออีก2คู่ดังที่เตรียมตัวปิดจ็อบความรักเป็นข่าวใหญ่แน่นอนโดยเผยว่าปีนี้คนมีสายอาชีพศิลปินคนที่ทำงานการแสดงคู่พระคู่นางจะมีเหตุที่โดดเด่นปีกระต่ายเป็นปีของธาตุไม้ธาตุไม้ที่จะกำเนิดก่อเกิดเป็นธาตุไฟธาตุไฟจะมีทั้งคุณและทำให้เดือดร้อน เขาบอกว่าเกี่ยวกับความร้าวฉานจะมีในต้นปีเด่นระดับพระจันทร์ก็จะเป็นตัวนางระดับแถวหน้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ